ครับ เช้านี้ก็ลงมาใส่ด่างคือเก่านะครับเนาะ นี่ละมาสามสหาย บักกำ บักโค้ง อากาศเช้านี้ก็ลมหน่อยๆ แต่เว็นกำลังขึ้นครับผม นี่ละ มื้อนี้ก็ด่าง 10 ลงมา มาเบิ่งพี่น้อง ว่าสิได้ปลาบ่ เป็นจั่งใด ครับ เช้านี้ก็ได้ ลองเบิ่งด่าง 10 ดู คือบ่ถืกกันแท้ปลาซุมื้อนี้ เป็นแนวใด ปลานิลใหญ่มีบ่ มีตัวหนึ่ง นิลน้อย นิลน้อยตัวหนึ่ง ปลาแต่ก่อนนี่ โอ้ย มันไคกว่านี้อยู่ ปีที่แล้วก็ได้ เห็นแล้วสองสามตัวอยู่แล้วนี่ก็ได้ แต่ปีนี้ปลาห่างๆ เอา ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ปลามื้อนี้ใส่ด่าง 10 เซนก็ได้ มาอีกตัวแล้วพี่น้อง เอานิลน้อย นิลน้อยด่าง 9 ตัวนี้ ด่าง 9 ด่าง 8 ตัวหนึ่ง มันกำจะกวนเพาะกำ มันได้กำเอ้ย ตัว หนาวบ่ ลองดูนี่ ปลามันปลายังนี่ นี่ มาแล้ว ปลาตองกาย ปลาตองกายครับ ตองกายด่าง 10 พอดี กำลังงาม ขูดด้วยสลาบดีไหม สุดยอดครับ มีอีกบ่ เอ๊ะ ตึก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 อยู่ เบิ่งลง เบิ่ง เบิ่ง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันปลายังนี่ ตึกตึกอยู่นี่ ลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกันลูก เออ เจ้านิลครับ เจ้านิลมาอีกแล้วหนึ่งตัว เอ้า ลุ้นกันยาวๆ ครับ ลุ้นกันยาวๆ ครับ ปลานิลด่าง 10 เริ่มแล้ว มาไอ้กำ ครับ สวยๆ ใส่สวยด่าง 10 แล้วมา อ้าว มาอีกหนึ่งตัวครับ ซ้อนมาสามตัวเลย ปลานิลด่าง 10 ครับผม ซ้อนกันมาติดๆ โอเค อ่ะ หนึ่งตัว ใส่กำลังสวย ไป ดีๆ ดีๆ โอ้ย ลุ้นกันต่อครับ ยามดางกับเจ้ากำ โอ้ย มึงก็จะละพอเนาะ บักกำนี่ก็ได้ เอา มาอีกหนึ่งตัวครับ ครับผม เจ้ากำปลดลูก ปลด ปลด ปลดเป็นบ่นี่ปลา โอ้ย บักนี่ ปลดบ่เป็นแต่นี่บักกำนี่ มึงพ่อปลดให้เบิ่งนี่ อึ๊บ อ่ะ ครับ เอา หินสวยครับ ต้องใส่ลึกหรอกครับ ดาง 10 เซน ใส่ตื้นๆ ครับ มาลุ้นเบิ่งฮาวลึกนำกันอีกทีหนึ่ง ฮาวนี่ใส่ลึกกว่าฮาวเมื่อกี้นี่ เป็นจังได เอ้า เห็นบ่กำนี่ มันหยังนี่ โอ้ มีตัวหนึ่งอยู่ครับ มีตัวหนึ่งอยู่ อันนี้ใส่กำลังงาม แดดก็ขึ้นสูงแล้ว ท่วมหัวแล้ว แดดก็ได้ เริ่มแล้ว แต่เจ้ากำนี่ก็กวนกันอยู่นี่ละ หวงกันละงางละงางอยู่นี่ ครับ เอา ไปกำเข้าไป ต่อกันยาวๆ พี่น้อง เป็นจังได๋ ฮาวลึกๆ นี่ อันนี้ตัวหนึ่งแล้ว เอา ตองกายครับ ตองกายมาอีกตัวหนึ่ง ฮาวลึกซ้อนกันขึ้นมานี่ โอ้ ได้ตองกายสองตัวแล้วมื้อนี้ ลาบเหนียวกินปีใหม่กับพี่น้องคักโพดละนี่ เอา ตัวหนึ่ง เบิ่ง บักกำนั่งเต็งดางไว้ เบิ่งมันยามดาง มันสิยามจังได๋ กำเอ้ย ยับไปข้างในละ โอ้ย ยามดางก็บ่ได้แล้ว กำเอ้ย เออ อดสวาแน่ โอ้ย หมุนนี่เลยได้ดาง ใส่ยากปะโทษละบาดนี้ ฮะ ยามต่อพี่น้อง เอา อันนี้ตัวหนึ่งครับ ใส่สวยๆ ดีนั่นแหละ ฉีดวัคซีนด้วยกัน อ่ะ มีจกปากจังหน่อยตัวนี้ นี่ไง นี่พี่น้อง ปลานิลใส่ดาง 10 กำลังงาม สวยๆ อ่ะ มึง ปาก อันนี้เล่นปลาอยู่พุ่น เอ้า เล่นเข้าไป กัดกับปลาอยู่พุ่น นี่ละ มันมานำก็ได้ เอา ผู้หนึ่งหาขึ้น ผู้หนึ่งตักเล่นบาดนี้ ผลงานเช้านี้ครับผม ปลาตองกายด่าง 10 เซน สามตัว ปลานิลด่าง 17 ตัว แล้วทั้งหมดเป็น 10 ตัว มาหาปลากับเจ้ากำ กำเอ้ย เจ้าโค้ง